เบสท์คำสิงห์เซอร์ไพรส์หวานตงตง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่กำลังศึกษาดูใจกันสำหรับเบสลูกสาวอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก สมรักคำสิงห์ และหนุ่มตงตงกฤษกร ที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น ทุกแฟนๆคอยลุ้นและเชียร์ว่าเมื่อไหร่ สาวเบสและหนุ่มตงตงจะยอมคบหาในฐานะแฟน ล่าสุดฝ่ายหญิงลงทุนควักกระเป๋าเซอร์ไพรส์จัดหนักกับภารกิจพิเศษเซอร์ไพรส์หนุ่มตงตงกลับใช้ช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์แกล้งขอยืมรถขับไปถ่าย ยูทูบ ที่บ้านเพื่อน บอกว่าบังเอิญรถพัง แต่จริงๆแล้วสาวเบสจะเอารถไปติดสติกเกอร์ให้กับหนุ่มตงตงนั่นเอง ตอนแรกตั้งใจว่าเย็นๆน่าจะเสร็จ แต่กลับกลายเป็นว่ากระบวนการลอกของเก่า ติดของใหม่นั้นต้องใช้เวลาถึงสองวัน ทำให้สาวเบสถึงต้องจำใจเฉลยความจริงให้กับหนุ่มตงตง ทำเอาเจ้าตัวนั้นออกอาการดีใจที่แฟนสาวลงทุนเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ แต่เซอร์ไพรส์ยังไม่จบ เพราะวันไปรับรถ สาวเบสนั้นแอบเตรียมดอกไม้พร้อมของขวัญ มีกระเป๋าแบรนด์เนมไว้ให้ เรียกว่าเซอร์ไพรส์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ เจอแบบนี้ไม่ให้รักได้อย่างไร ซึ่งทางด้านสาวเบสยังออกปากแซวตัวเองกลางไอจีว่าใครคลั่งรักมากกว่ากัน ในขณะที่หนุ่มตงตงเอง ก็ขอบคุณอย่างหวานว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่มอบให้พี่นะครับ พี่ไม่มีอะไรจะมอบให้หนูนอกจากใจ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่สำหรับสาวเบส รักวณีคำสิงห์ลูกสาวของอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก สมรักคำสิงห์และหนุ่มตงตงกฤษกรที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น ถูกบรรดาแฟนๆคอยลุ้นและเชียร์ว่าเมื่อไหร่ สาวเบสและหนุ่มตงตงจะยอมคบหาในฐานะแฟน และไม่อีกกี่วันที่ผ่านมาสาวเบสรักวณีก็ได้โพสต์คลิป ที่เธอนั้นถูกแอบถ่ายระหว่างที่กำลังเดินกับหนุ่มตงตงกฤษกร ซึ่งในคลิปหนุ่มตงตงได้เดินมากอดไหล่โอบไหล่สาวเบสตลอดที่เดินอยู่ในห้าง เมื่อเจ้าตัวหันกลับมาและรู้ว่าถูกแอบถ่ายก็แอบเขินไม่น้อยเลย ซึ่งหลังจากที่สาวเบสลงคลิปดังกล่าว ก็มีบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น ขยับสถานะที่จากกำลังคุยกันกลายเป็นคนรู้ใจกันสักทีด้วย แม้หวานกันขนาดนี้ถึงแม้ว่าไม่ได้เรียกว่าแฟน แต่ว่าการกระทำก็ใช่แล้วนะคะ